ครับ สวัสดีครับ หลายท่านอาจยังไม่รู้ว่า เหรียญ 50 สตางค์ปีพ.ศ. 2493 มีราคาสูงถึง 3,000 บาท และเหรียญที่มีราคาถึง 3,000 บาท ก็จะเป็นเหรียญ 50 สตางค์ปี 2493 ที่มีลักษณะของพิมพ์หนา หรือที่ตัวหนังสือ 5 กับ 0 ชิดติดกัน แต่สำหรับเหรียญที่เป็นตัวหนังสือแบบบาง หรือพิมพ์เล็ก ในปี 2493 ยังไม่มีราคา สำหรับเหรียญ 50 สตางค์ปีพ.ศ. 2493 ด้านหน้าจะเป็นพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ส่วนทางด้านหลังก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ เป็นตราแผ่นดิน เหรียญไม่ต้องมีความแปลก เป็นเหรียญแบบพระเศียรสลับปกติของเหรียญ 50 สตางค์ เหรียญ 50 สตางค์อักษรหนา มีราคาเหรียญละ 3,000 บาท เหรียญต้องอยู่ในสภาพ UNC หรือผ่านการใช้น้อย